ค่ะ คลิปนี้นะคะต้าจะมารีวิวที่พักนะคะ ก็คือ Blu Monkey Hub จังหวัดระนองนะคะ เนื่องจากเนี่ย plan ของเราเนี่ยก็คือจะเน้นเที่ยวเก็บสถานที่ต่างๆ ไม่ได้เน้นที่พักมาก เราก็เลยหาที่พักราคาประหยัดประหยัดอยู่ในทำเลในเมืองนะคะ ก็เลยเจอที่พักที่นี่ เดี๋ยวต้าจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อยู่ใกล้ๆกับวังนะคะ นี่นะพระราชวังนะ อยู่ใกล้ๆเรา ถ้ามีเวลาเราก็แวะกันเนาะ แล้ว Blu Monkey มาถึงแล้วค่ะ ไปเช็คอินกันเลย
อย่าไม่ปีนกันนะคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนห้องโถงส่วนกลาง ค่ะ มีขนม ตรงนี้นะคะ แต่ให้หยิบฟรี นี่นะคะ มีสระว่ายน้ำ
ได้ว่ายน้ำได้ตอนนี้ร้อนอยู่ค่ะยังไม่ไปเนาะ
น่าจะไม่มี
ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลย
นี่นะคะสระว่ายน้ำค่ะ
สวยนะสวย
นะคะ ห้องของเราค่ะ ห้อง 209 ที่เราจองไว้นะคะ มี 2 ประเภทก็คือประเภทเตียงเดี่ยวธรรมดา แล้วก็เป็น bathtub ค่ะ มาชั้นบนนะคะ มีที่ให้นั่ง นะคะ คืออีกห้องหนึ่งที่เราจองนะคะ เป็นห้อง bathtub ค่ะ นะคะ ห้องน้ำไม่มีประตูเด้อ นี่นะคะโซนห้องอาบน้ำค่ะ เป็นม่านอย่างนี้นะ ปิดเปิดชแวบ Facility นะคะ ประมาณนี้มีพวก shower cap cotton bud นะคะ แล้วก็ไดร์เป่าผม ประมาณนี้ค่ะ มีผ้าขนหนูให้ พักที่เราพักนะคะ จอง2ประเภท ห้องที่มี bathtub นะคะ ก็จะราคา 1,190 บาท ส่วนห้องที่ไม่มี bathtub นะคะ เป็นเตียงเดี่ยวจะอยู่ที่ราคา 890 บาทค่ะ ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะออกไปที่คาเฟ่นะคะ เพราะที่พักเราเนี่ยมีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูคาเฟ่กันค่ะ นี่นะคะคาเฟ่ นี่นะคะด้านหน้าร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็น่ารักกุ๊กกิ๊กดี เวลาความสนุกของเด็กๆนะคะ
วันนายเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะเตรียมเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของ โซนซักล้าง แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของจิมนะคะ มีเล็กน้อยให้ออกกำลังกายประปราย แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกแล้วนะคะ ก็ขอจบการรีวิวที่พักไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย